มื้อนี้ได้แหนมตุ้มเซเว่นเห็นคนกินหลายตามกันเลย เอาเอามากินเบิ่งกันนะ หาซื้อยากยากเด้ แบบนี้จะเป็นแหนมสไลด์ แหนมตุ่มจะเป็นแบบนี้ แหนมตุ่มนี่ แบบนี้เลย ได้มาบอกหลายหนึ่งเหมามาเบิดเซเว่นค่ะ เพราะว่ามันมีหน่อย เดี๋ยวตำแกะลงกันเด้อ อือฮึจุ่มจิ๋วไม่น่ารักแท้มาบัดที่นี่ เขากินกับสลัดน้อยนี่บ่สลัดน้อยถ้าบ่สิให้บอกพริกเขาไปหลายๆนี่ ลองซิมแบบสไลด์เบิ่งค่ะ อืมมันนัวแซ่บๆเปรี้ยวพอดี อืมนี่แหนมตุ้ม แหนมตุ้มจิ๋ว ตัวนี้แหละสองตัวนี้เป็นกระแส กินกับผักเนาะที่บอกค่ะ แกมบอกพริกลูกโดดน้ำนะคะ อืม ตัวนี้จะเป็นรูปผักหวานค่ะ มันมันอืม มันมันไม่หวาน น้ำจุ่มจิ๋วคนหาซื้อ คนหาซื้อยาก ต้องไปดักเอาจั่งสิได้นะคะ การตลาดมันก็ดีดี ลูกอันนี้ค่ะ ลูกผักหวานนี่หวานหวานนะหวานหวานมันมันอ๋ออ๋อกิ่งไปแล้วอ๋อกิ่งกิ่งอีกหมอยห้อมศูนย์แล้วเนาะ กินตามแม่ตุ๊กบอกแม่ตุ๊กบอกกินกับผักสลัดใช่ไหมคะ ผักสลัดอย่างเงี้ย สด โดดๆหน่อย อากาศร้อนๆ กรมอุตุเพิ่นบอกว่า ฝนจะตกว่าซั่น พายุบักเห็บเพิ่นว่า วันที่แปดถึงวันที่เก้า มันสิแปดแล้วเด้นะสิแปดจักโมง ตกกี่โมง หมากผักหวานนี่แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มันหวาน หวานมันมัน เป็นหมากปลาเนาะ อืม อือฮึ กรอบแห้ง หวานมัน เคยกินครั้งแรก หมากผักหวาน บ่เคยกินเทื่อ ใส่ไม้ถือบ่ล่ะ เดี๋ยวอยู่ ตุ่มละข้ามโหลดค่ะก็ข้าวเหนียวนำ แต่ว่า แบบสไลด์ สไลด์มันสิมีความมีหนังเป็นหนังหนัง อืม เปรี้ยวกว่าแบบตุ่มอาจจะแบบสไลด์มันอยู่ตั้มซื้อมาหลายมือแล้วตัวสไลด์ แบบตุ่มซื้อมาเมื่อคืน แต่คือแหนมทั่วไปแหละค่ะ แต่ลูกผักหวานมีกินแค่ช่วงนี้ว้าวมาก อืม อืม เอากิ่งลงนี่ ยัดเนี่ย <coughs> อืมยัดไปไหมคะ กินแหนม แก้มผัก ไม่ลูกโดดนะ ลูกโดดคือพริกนะคะ ตุ่ม แหนมตุ่ม ต่ำเทลงไปประมาณ สามหนึ่งห้า เจ็ดห่อ ห่อละสองหกบาท ถ้าผู้ใดอยากไปกินกะไปหาเอาด้วยค่ะในเซเว่นแซ่บอยู่ค่ะ อร่อย แต่ตั้มเคยกินครั้งแรกก็คือเป็นลูกผักหวาน ตรงนี้ ครั้งแรกในชีวิตเลย มีความมัน มีความหวาน มันบอกคือจัง คือจังอย่างเนี้ยแต่มันมีความหอมเหนื่อย ผักหวานเวลาไปแกงมันจะมีความหวานความหอมมาแต่ลูกมันอร่อยกว่า อืมถือว่าโอเค การกินผักหวานลูกผักหวานครั้งแรก เอาพี่น้อง เมื่อในคลิปนี้กะ แหนม แหนมตุ้มของเซเว่นนะคะ เป็นกระแสหลายๆกับเขาก็หามากินเนี่ยนะคะมาช้าแต่มานะนะคะ อยากให้ตั้ม รีวิวสินค้าประเภทแบบใดหรือว่า อาหารตัวใดที่มันเป็นกระแสกะ เหม็นมาหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่พยายามไปหามานะคะอันนี้ก็ หามาแล้วเด้อค่ะเพราะว่า เห็นเขากินหลายๆพี่กี้หรือช่องอื่นเขาก็กินกันแต่ว่า ต่ำว่าเด็กหาบ่อนเห็นคือกันมันบ่ทันเขาเทื่อมันเบิดก่อนอะนะคะมันเป็นกระแสมันก็เบิดไวนะสินค้ามันหมดไวเนาะ เอาว่าเมื่อในคลิปนี้ค่ะตั้มกะกราบขอโทษขออภัยถ้าตั้มกินมุ่งมั่มกินบ่สุภาพกราบขอโทษขออภัยนำค่ะไปนะคะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า